โอ้ คันนี้ปีที่แล้วก็น่ากลัวนะครับ ปีที่แล้วก็มา
มาโชว์ ใช่ก็เรียกว่าก็ไม่ได้ซ้อมมาวิ่งเลย
เอ่อ
หมายเลขหกสิบห้า
คนไทยยังงงอยู่มีคนถามมา
ว่า
เยอะ
ครับ
ว่า อี โว มีสองประตูเหรอ อีโว
อ่า
ไม่มีสองประตูนะครับ
ครับ
เขาเปลี่ยนหน้า เขาเอา แอสติ อ่ะ
อ่าอ่า
มาเปลี่ยนหน้าเป็น อี โว
ครับ
นะครับ แล้วแต่มันจะมี แอสติ ตัวไฟท้ายเบนซ์อ่ะ ที่ท้ายมันเหมือน
ครับ
เอ่อ แต่ถ้าเป็น แอสติ ตัวแรกอะท้ายมันไม่เหมือน
ครับผม
นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ไม่ใช่ อี โว คันนี้เป็นโค้ ถ้าบ้านเราเรียกโค้นะครับ
อ่า
แต่ถ้าที่มาเลเซียก็อาจจะเป็นโปรตอน
เรียกว่ามันใช้ part กันได้
ใช่ครับ
ของ Evo ของ Mitsu Up next is MUHAMMAD ZAWIR from J W M Racing Tech Malaysia, one of the fastest car here in this class, Pro four. คันนี้นี่ออกตัวดีนี่โอ้โห พุ่งอย่างกับจรวด
ตอนนี้วิ่งดี
ครับ
สวย สวย เรียบร้อยครับ หลับเลยครับ
โอ้โห
หลับแล้วครับ อยู่ดีๆก็ง่วงครับ โอ้เอาเวลาไว้ก่อน
แหมเสียดายครับ
อะไรเข้าเส้นอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ ต้องดูหน่อย
สิบหกหนึ่งหนึ่งแปดครับ sixteen point one one eight
ทางบ้านคอมเมนต์มาครับจิมมี่
ครับ
บอกว่าขอเสนอเรื่องชุดแข่งวันซ้อมได้ไหมครับ
ครับ
แต่ละคันวิ่งกันเร็วๆทั้งนั้น